โอ้นี่เอาพาเข้ามาชมไม่เฉยแล้วกันเขาเรียกว่าอะไรนนท์ตรงเนี้ย
ท่อระบาย แรงดันท่อแรงดันน้ำประปา
อยู่ตรงอาคาร 90 ปี มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรีนะครับ
สวัสดีครับท่านผู้ติดตามช่อง FaithThaiStory ทุกท่าน วันนี้ผมขอนำเสนอเรื่องราวของท่อหรือปล่องระบายความดันน้ำซึ่งเป็นโบราณสถานที่อาจจะไม่ค่อยคุ้นตาของใครในหลายคน ที่ยังปรากฏให้เห็นชัดเจนในปัจจุบัน จากข้อมูลระบุว่ามีอยู่2แห่งในเมืองลพบุรี ได้แก่ข้างพระนารายณ์ราชนิเวศและในมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี และถ้าจะกล่าวถึงระบบท่อประปาจะถือว่าในรัชสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราชจะเป็นต้นกำเนิดครั้งแรกในแผ่นดินสยาม ดังที่เราได้เห็นหลักฐานท่อประปาดินเผาและระบบประปามากมายในโบราณสถาน ข้อมูลจากหนังสือวัฒนธรรมพัฒนาการทางประวัติศาสตร์เอกลักษณ์และภูมิปัญญาจังหวัดลพบุรี กรมศิลปากรจัดพิมพ์เมื่อปีพุทธศักราช 2542 ได้เขียนเรื่องราวการนำน้ำสะอาดมาใช้ในเขตพระราชวังไว้ว่า มีการนำน้ำมาจากทะเลชุบศรและห้วยซับเหล็ก ในส่วนของห้วยซับเหล็กนั้นซึ่งเป็นน้ำที่บริสุทธิ์ใสสะอาดเกิดจากแรงธรรมชาติไหลลงมาจากซอกเขาที่อยู่ระดับสูงน้ำไหลแรงดีและเนื่องจากระยะทางค่อนข้างไกลมากจึงมีการดำเนินการเป็น2ช่วง ช่วงแรกทำเป็นลำรางชักบังคับน้ำจากลำห้วยซับเหล็กยาวท่อจนมาถึงบริเวณท่าศาลาและมีการดำเนินงานประปาช่วงที่2ตั้งแต่ท่าศาลาจนถึงตัวเมืองลพบุรีโดยมีวิธีการฝังท่อดินเผาลงใต้ดินระหว่างเส้นทางแนวท่อน้ำเข้าสู่เมืองลพบุรีจะมีการสร้างท่อหรือปล่องระบายความดันของน้ำไว้เป็นระยะระยะเพื่อใช้เป็นจุดผ่อนคลายแรงดันของน้ำในฤดูที่มีน้ำมากกระแสน้ำไหลแรงป้องกันไม่ให้แรงดันน้ำสูงมากเกินไปจนเกินกำลังในการรับน้ำของท่อดินเผา และนี่ก็คือเรื่องราวความเป็นมาของโบราณสถานแห่งนี้ที่หลายท่านอาจไม่เคยรู้ต่อไปผมจะพาทุกท่านเดินทางเข้าไปชมภายในมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรีเพื่อจะเป็นการแนะนำเส้นทางให้สำหรับท่านที่สนใจเรียนเชิญรับชมครับ
มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรีลพบุรีนะครับ
ปีแล้วนะ
จะมีแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ เป็น โบราณสถานจุดหนึ่งเหมือนกันนะครับ พาเข้ามา คือคุ้นๆอ่ะตอนนั้นมาเสวนาอะไรสักอย่างผมเห็นอยู่
ฮัลโหล ไม่อยู่อยู่ลพบุรี เออแต่อยู่หน้าบ้าน โอเค
ตอนนั้นอ่ะมาสรรพศาสตร์ศิลป์ถิ่นลพบุรีอ่ะตอนนั้นอ่ะมางานอ่ะ ตรงนี้แหละคาดว่าแถวๆเนี้ย
ทำไมคนเยอะจังวะ ตลาดนัดปะ
โอ้ยฝนตกด้วย
ในขวามือพี่เห็น แต่เป็นยอดเลย
เอ๊ะจอดตรงไหนได้ไม่มีที่จอด
หาที่จอดไม่ได้เลยทีนี้
โอ้นี่เอาพาเข้ามาชมเฉยๆแล้วกันเขาเรียกว่าอะไรนนท์ตรงเนี้ย
ท่อระบายแรงดันท่อแรงดันน้ำประปา
อยู่ตรงอาคาร 90 ปีมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรีนะครับ นี่ ต้องมีจุดอ่านบ้างสิทำไมเขาไม่มีให้อ่าน
ไม่
ออกไปเลยทางไหนนนท์
ไปป้อมใช่ไหมพี่ ขวามือพี่
คือเข้ามาแล้วไม่มีที่จอดครับก็เลย ผ่านเข้ามาชมเฉยๆ